ผลงานมีไว้ให้ผลัดชม สามารถเลือกดาวน์โหลดภาพหรือคลิปได้เลยนึก
ผลงานผลัดกันชม ดาวน์โหลดได้ที่ปุ่มข้างบนขวามือสุดปุ่มนี้ สามารถคลิกดาวน์โหลด จากนั้นเราสามารถเลือกค่ะ ว่าเราจะเลือกดาวน์โหลดไฟล์เป็นวิดีโอ เอ็ม พี สี่ หรือจิ้มมาตรงนี้ค่ะ หรือเป็นไฟล์รูปภาพ พี เอ็น จี มันก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะคะ แต่ครั้งนี้ขอเลือกเป็นไฟล์ของคลิปวิดีโอ เอ็ม พี สี่ จิ้มค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกชิ้นงานแค่นะคะ ชิ้นหน้าหนึ่งปัจจุบันกดดาวน์โหลดได้เลย ระหว่างที่รอดาวน์โหลดนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก็จะถูกเก็บไฟล์ไว้ในยังอัลบั้มแกลเลอรี่มือถือของเรา ขึ้นอยู่กับการใช้เวลาดาวน์โหลดขึ้นอยู่กับว่า งานผลงานของเรานั้นตกแต่งเยอะแค่ไหน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเด้งขึ้นมาให้เราแชร์ไปแบบนี้ บันทึกไปยังอัลบั้มภาพเรียบร้อยแล้ว โอเค
นึกไอเดียแต่งภาพไม่ออกนึกถึง canva อยากแต่งภาพสวยเป็น ต้องทอทอทอทำทัน